ต่อไปฟิล silverfish ดีกว่า
เอาเลยเต็มที่
เออ เล่นชิว
โอ้ยสอบอ่ะ
ไหนวะ ไหน silverfish ไหนอะ ไหนอะ
ๆไหนวะ
กองไหนวะเนี่ย
นูนปะนูนปะ
อันนู้นมั้ง
มองไม่เห็นอะมันอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงคุณอยู่นี่อยู่นี่
อ๋อนี่นี่
เฮ้ยเราน่าจะสร้าง beacon นะคุณ
ไปทำ beacon ไป
แล้วดูสิ ตี silverfish มันก็มันดีไง
ตีเพื่อนก็สนุกเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบา
เดี๋ยวจบทุกอย่างแล้วเปิดเปิดแชทอะแล้วดูว่าเอมมี่ฆ่าคนไปกี่คนละ
อ๋อ โอ้ beacon สว่างแล้ว
ทำไม อ๋อ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ไงเอฟเฟกต์ใส่เอฟเฟกต์เราให้ตัวเราว่าเราจะแรงเท่าไหร่แบบใส่ strength ใส่ regeneration อะไรก็ว่าไป
เอาเลือกเป็น strength นะ
เอาเลย
จะปิด spawn silverfish เลยไหม
เอาเลยเรามีอีกตั้งหลายอัน เย่
เย่
เดี๋ยวสามห้าแล้วไปอัพไหม
ได้เวลา enchant ของบ้างแล้วแหละ
เออ
ดาบจะพังแล้วอ่ะ
มีสำรองในกล่องอ่ะ
ก็ไม่จะพังนะ
เอ้า
ดาบเหลือประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ
เออไม่ต่างกัน
ควรเอาดาบใหม่ไป enchant หรือว่าเอาอันนี้ enchant
ดับใหม่เลยทำใหม่เลยก็ได้เดี๋ยวลุงก็ทำใหม่เหมือนกัน
โอ้โห อย่างเกลือ
ได้อะไร
ธนูพันหนึ่ง
สุดยอดแห่งความเกลือนะฮะอ้าวว่ากันไป มาดูกันฮะ เราจะสุ่มนะฮะ Fire Aspect อ๋อถ้าเป็นเวอร์ชันนี้มันมันมันล็อกแล้วนี่หว่า เฮ้ยดาบไฟกับ แต่ทำไมมาให้ตอนเนี้ย สมัยสี่อ่ะแล้วเมื่อกี้เพิ่งตีพิกแมนไปอย่างเมามัน
อะไรวะได้ smite สี่ unbreaking สาม
อย่างนั้นก็อย่างนั้นก็ได้ได้ไอเนี้ยดาบไฟ อ๊บ
ต้องใช้ไปก่อนแหละ
ลุงมีดาบดาบ
ต่อไป
power เอ้ยลุงมี power สี่กับ unbreaking สาม
โอ้โห อย่างดี
แม่มดมา
ไม่เป็นไรพี่คุณไม่จำเป็นต้องใช้ธนูหรอก ใช้ดาบไปแหละฉันเห็นคุณฟันนี่สุดยอดมาก
<laughs>
โอ้โห มัน มันเอาละ
เอ้า
เอาว่าว่าทำไมติดไฟได้วะ
เอาเอาเดินตัดหน้า
อ้าวโทษ
โอ้
อย่าเดินตัดหน้า อย่าเดินตัดหน้า
คุณคนมันปลายาแรงนะนั่นไงเรียบร้อยมีตาย
โอ้โห นั่นไง
โอ
เมื่อกี้มั้นเกิดอะไรขึ้น
ย โอ้ยดาบดาบไฟมันก็ดีอยู่แหละอ่ะ
ใครยิงกูวะ
ลุงเองโทษโทษ พูดถึงแม่มดแล้วอ่ายังจำได้อะไรนะรักบอกว่าเหมือนสควิดเวิร์ด
อ้าว ตายเพราะเอมี่อีกแล้ว
ฉันบอกแล้วว่ามี่อะฟันทุกอย่างจริงๆคุณไม่ได้แบบคุณไม่ได้แบบเผลอฟันนะเว้ยคุณ ตายนะ
โอเค เย่มา
เวลาไป enchant ของแป๊บ
เปิดกรงเลยระหว่างระหว่างรอหวาย enchant ท้าทายความโหด
ฉันเห็นเอมี่อ่ะฟันหวาแบบหนีให้ตายเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยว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 คุณขนาดนั้นเลย
ไม่เป็นภาพเดียวกันกับผม
เผลอตีเว้ยแต่ว่ามันคือตี ตาย
มันคือภาพเดียวกันกับลุงเอง เฮ้ยไม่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  มาดูกันว่าลุงจะเกลือไหมลุงจะลง enchant เสื้อดู
อันนี้เอาเอาไหนดีอะเจ
ฉันว่าฮะเอาเอากางเกงดีกว่า
นบ
เลกกิ้งใช่ไหม
นบไม่เอากางเกง
ลองกดดู
unbreaking โอเค รองเท้า
โอเคได้ของดี protection สี่
โอเค หมวกอ่ะลองดูนะฮะลองดูที่กางเกงนะครับเฮ้ย เกลือบอกเลยฮะเป็นการ enchant ที่ไม่คุ้มเท่าไหร่มันได้ blast protection แต่ว่ามันผ่านไปแล้ว
ไม่เป็นไร
โอ้ โหเสื้อฉันไม่เกลือใช้ได้ unbreak สาม prot สี่ thorn สอง
อ่ะมาว่ากันต่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอเวลาไปแลกลูกหนูแบบ
จ้ำจี้มะเขือมะม่วงเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นไก่จิกเด็กใต้เด็กใต้บนปากโอ่งกาเดียน มา มันเหมือนปาตีนเลยอะ
อุ้ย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 
ยิงไกลๆแล้วกันนะรอบนี้
มันคือตัวอะไร
เอ้า
ฉันไม่เคยเจอ
มันคือปะมันคือการเดียนปล่อยเลเซอร์ดูดูพลังชีวิตเสียงมันเหมือนแบบ
เสียงมันแบบเปียกๆอ่ะ
เออ
เสียงมันน่าเกลียดมาก
โอ้ my god โอ้ my god
โอเคเดี๋ยวจะไป disable มันเดี๋ยวนี้แหละ
อู้กระเด็นอย่างไกล
มีใครมาช่วยผม
หมวกพังแล้วมีเอ้ย
ไงโจจีอยู่ข้างหลังคุณยังมี
เอาโทษ
เรียบร้อย
ขอโทษ
นี่สงสารคนตัดต่อหน่อย
อุ้ยโอ้ขอโทษ
คุณเล่นคุณเล่นพูดแบบรัวรัวรัวเลยอะ
โอ้ my god เมื่อกี้ตัดออกขอโทษค่ะ
ไปแม่มาคิวแล้วกัน
ทำไมคืออะไร
สมัยเอาตีพวกสาย undead ครับพวกซอมบี้กับ pigman อย่างเงี้ยคือ undead skeleton ก็ด้วยแต่ว่าเคลียร์หมดแล้วไงเลยไม่มีความหมาย โอ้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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
โอ้โหมันเยอะมากมันเยอะมาก
คือทำไปเล่นไปนะ
ลงไปช่วย
คือคือทำไปเล่นไปนะมันเยอะมากเลยนะ
แม็กมาคิวกับทุกคนหน่อย
เดี๋ยวมี่อยู่ไหนอะ
เพื่อนเพื่อน
มีมีอยู่นู่นอยู่ตรง ทางออกทางเข้าอ่ะ
ไปช่วยเขา
เยอะมากเลยมี่ มี่
มาแล้ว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 ว้าวใครตีฉันกระเด็นเลย
คนเล่นวิ่งตัดหน้าเนี่ย
เอ้า ไอ้บ้า เออยากเรียกลุงก็ได้เอา
รอแล้ว
ไป
สุดท้ายแล้วคุณ
ต่อเนื่องเลย
เย้
ไปเลย
เบสมารอบนี้แหละไอไอชุดที่ผมชุดที่ลุงมีมาจะได้ใช้งานก็วันนี้แหละไอ Fire Protection เนี่ยมา
โอ๊ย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  แบลบล็อกเพชรก่อน
เฮ้ยนาจีนาจีใจเย็น
โอ้ย นี่เบาเบาลูกเบา
ฉันรู้สึกร้อนแรง
อย่างกับไฟเยอะ เอ้ย
อ๋อเพลงนั้นปะ
เปิดสิ
อะไรนะอะไรนะไฟเออ
เย้
เย้
อะไรอะเพชรเพจทอง ยังไม่จบอีกเหรอ โอเค นี่อะไร Arena Audience หกร้อยสี่สิบ Minecrafter หกร้อยสี่สิบ ชีวิตที่เป็นผู้เล่น caster เกม Minecraft ที่โด่งดังอยู่ใน YouTube แล้วก็ผู้สร้างอ่า Minecraft ต่างๆ มากมายอ่าผู้สร้าง Minecraft Community Submission จาก QMagnet อัปเดตวิดีโอในช่วงที่เขากำลังสร้าง map นี้ และนี่คือหัวพวกเขากดเลย อ๋อ เป็นลิงก์นะ แต่ประเด็นคือของลุงมันไม่โหลดอะโหลดแค่บางคนอะ เฮ้ย หน้าตาคุ้นๆ หน้าตาคุ้นๆ ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
พี่พี่แท็ก
พี่แท็กพี่ออยนะ
พี่แท็กพี่ออยใช่
คุณเหยียบ pressure plate ดิ สีทองอะ ไม่ใช่กดอีอี
ไอ้
โอ้ย
เขาให้เหยียบเว้ย
ที่คุณยืนอยู่อ่ะ มันคือขนแกะสีเหลืองไม่ใช่เพชรไม่ใช่บล็อกทองมี่
จริงเลย ไปใส่กอง ใส่กอง แม่ จริงๆเลย เย้
เย้
สีด่านในวันนี้เคลียร์เอ้ยเพิ่งสังเกตเขาเปลี่ยนสีไอ้นี่ด้วยเสา Jump Boost Resistance Speed แล้วก็ Strength นะครับ Strength ข้อนี้ผมขอวิเคราะห์ก่อน ผมขอไว้บอร์ดครับ
น่าจะเป็น resistance ป่ะ ถ้ามันอยู่ tier สูงสุดอะ เอ้ย อะ มี
เอาอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
เมื่อกี้เดินเล่นอยู่แล้วมันเฮ้ย
ใช่เป็นข้อที่ผิดข้อที่ถูก
โอ้โอนี่นายทำอะไรเนี่ย โอ้ my god นายทำให้ฉันโกรธนะ ทำให้ฉันโกรธมากเลย ฉันโกรธมากแล้วนะ เฮ้ย
ว้าวว้าวว้าว
The Hulk What What in the world แค่โยกระเบิดปุ๊บ The Hulk โผล่เลยทีเดียวนะฮะ